หลังจากที่รถทำสีพื้นเสร็จแล้วนะครับผมจะส่งไปที่ไหน เดี๋ยวเราจะมาคุยการทำงานกับช่างกันว่า ขั้นตอนการทำสีจริงมีอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตแนะนำนะครับ นี่คือช่างโน้ตนะครับผมเป็นช่างผสมสีแล้วก็ช่างพ่นนะครับผมครับผมช่างโน้ตครับ
ครับผมพี่ท็อป
การที่จะพ่นสีจริงเนี่ยหลังจากรับจากสีพื้นมาแล้วเนี่ยวิธีการของช่างโน้ตทำยังไงบ้างครับ การทำงาน
อย่างแรกเลยครับตรวจชิ้นงานก่อนเลยครับ ว่ามีร่องรอยมีอะไรที่สามารถ จะพ่นสีได้เลยไหมหรือว่าจะต้องเก็บอีกครับสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้
อืม โอ
เราก็ต้องเก็บ้ให้เขาครับ
ครับครับ
แล้วก็ไล่เช็ดคราบทำความสะอาดชิ้นงาน
อืม
เพื่อไม่ให้มีคราบน้ำมันคราบสกปรก
ครับ
คราบมือคราบอะไรต่างๆแล้วก็
ครับ
พ่นสีจริงได้เลยครับ
พ่นสีจริงได้เลย
ใช่ครับ
ครับผม ขออนุญาตถามฮะหลังจากช่างโน้ตพ่นสีจริงเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนในห้องอบเนี่ยเราต้องใช้อะไรอบอะไรยังไงบ้างผมถามเพื่อเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมหน่อยได้ไหม
ครับ ของเราที่นี่เหรอครับ
ครับผม
มีทั้งอบอินฟราเรด แล้วก็อบด้วยแก๊ส
โอ้
ถ้าชิ้นเล็กๆเราก็อบด้วยอินฟราเรดก็ได้แต่ถ้าเป็นรถทั้งคันทั้งแถบรอบคันเราก็อบด้วยแก๊สครับ
ครับ อืมครับผมหลังจากอบสีแห้งเสร็จแล้วเนี่ยช่างโน้ตมีวิธีการทำงานยังไงต่อต้องพ่นอะไรยังไงอีกไหมฮะ
ตรวจสอบชิ้นงาน
ครับ
เพื่อที่จะส่งไปแผนกขัดสีต่อไปครับ
อ๋อ ครับผมนี่ก็คือการทำงานของอาการทำสีจริงนะครับผมขออนุญาตสรุปโดยคร่าวๆนะครับผมช่างเขารับงานมานะฮะต้องตรวจชิ้นงานก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเอาเข้าไปที่ห้องพ่นนะฮะเพื่อทำการพ่นสีจริงหลังจากนั้นก็อบนะครับแล้วแต่ชิ้นงานถ้าเป็นชิ้นเล็กก็อบด้วยอินฟราเรดถ้าเป็นชิ้นใหญ่ทั้งคันก็อบด้วยแก๊สนะครับผมของเราห้องอบเรามีอบสองระบบนะครับผม
ใช่ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำสีของศูนย์สีนะฮะขั้นตอนตั้งแต่สีโป๊สีพื้นจนถึงขั้นตอนการทำสีจริงนะครับผมขั้นตอนการทำงานของช่างเราก็จะมีการตรวจเช็คตรวจสอบก่อนจะทำชิ้นงานนั้นเสมอๆนะฮะจะเห็นได้ว่า ขั้นตอนการทำงานของเรานะฮะค่อนข้างที่จะละเอียดและใส่ใจกับชิ้นงานที่ลูกค้านำมาใช้บริการกับเรานะครับผมครับผมคลิปนี้นะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ